ด้านสายุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับอนุสติสิบรายการก็จบไปแล้วแต่ดว,ว่าก็ควรจะสรุปกันให้ฟังมาสรุปกันสักหน่อยหนึ่งคือว่าการศึกษาในอนุสติทั้งสิบรายการนี้พูดกันมาครอบทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน แต่บางทีบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะเข้าใจว่าถ้าจะใช้เป็นถ้าจะใช้เป็นฌานสมาบัติทั้งสิบอย่างนี่จะได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้วิทีที่จะใช้เป็นฌานสมาบัติให้ถึงฌานสี่ทั้งสิบอย่างก็ต้องตั้งเอาอารมณ์ขออนิมิตอ่ะ คืออาการของกรรมาฐานอเนนนุสติทั้งสิบนี้ควบคู่กันกับอนาปานุสติกรรมาฐานอย่างพุทธานุสติแล้วก็มีการปฏิบัติเป็นสองแบบคือแบบหนึ่งก็ได้แก่การทรงอารมณ์คิดอามีอารมณ์คิดเรียกว่าคิด เป็นในทํานองที่เรียกว่าพิจารณาความดีของพระพุทธเจา้าแต่ว่าอีกอันหนึ่งแล้วก็ใช้แบบนี้ใช้คำภาวนาแทนใช้คำภาวนาเป็นภาวนาควบคู่กับลมหาให้ใจเข้าออกรวมความมาทั้งสิบอย่างนี่แหละใช้ควบคู่กับลมหาให้ใจเข้าออกทั้งหมดเมื่อควบคู่กับลมหาให้ใจเข้าออกแล้วในเมื่อลมให้ใจเข้าออก ในเมื่อลมให้ใจเขาออกทรงถึงฌานไหนกรรมาฐานกองนั้นก็ท่งถึงฌานนั้นก็ทราบกันอยู่แล้วว่าลมให้ใจเขาออกสามารถทรงได้ถึงฌานสี่ก็เป็นอันว่ากรรมาฐานทุกองแล้วก็สามารถทำฌานสี่ได้หมดถ้าจะถามว่าอย่างจาคานุสติกรรมาฐานหรือว่ามรณานุสติกรรมาฐานอุปสมานุสติกรรมาฐานทำยังไงก็เหมือนกัน และควบคู่กับอารมให้ใจเขาออกเพราะอารมณ์ทราบปฏิบัติไปใช่อารมณ์แบบนี้ภาวนาตามอนุสติทั้งหลายเหล่านั้นเช่นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติจาคานุสติศีลานุสติเทวานุสติมรณานุสติอุปสมานุสติกายกัตานุสติหรือว่าอะไรก็ตามเถอะ ถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สองอนุสติทั้งหลายเรานั้นจะหายไปต่อไปก็จะเหลือแต่อนาปานุสติแล้วคุมอนาปานสติไปถึงฌานสี่อารมณ์จิตทั้งหมดก็จะเป็นฌานสี่ไปด้วยหรือเรียกว่ามาฐานส่วนนั้นก็เป็นฌานสี่ไปด้วยนี่ถ้าสามารถทำอนุสติทั้งหมดให้เข้าถึงฌานสี่ได้ โดยสายควบคุมกับลมให้ใจเข้าออกดั <c oughs> งนั้นพระโบราณอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติมาแล้วได้ผลทุกท่านจึงได้พยายามสอนสอนให้ทราบให้รู้เวลาวิชาปฏิบัติสอนใค้ให้ปฏิบัติท่านใช้ใช้ลมให้ใจเขาออกควบทุกกอง ว่าจะเป็นพุทธานุสติก็าตามธรรมานุสติสังขานุสติก็าตามหรืออนุสติทั้งหมด <c oughs> ท่านสอนให้รู้ลมให้ใจเข้าออกไปด้วยแล้วก็ให้ภาวนาในจุดนั้นไปด้วยเพื่อเป็นการทรงฌานทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอนนาปานุสติกรรมฐานเป็นตัวฌานเป็นตัวยืนในเมื่อถึงฌานที่หนึ่งอนุสติทั้งหมดอย่างทรงตัว พอทิ้งฌานีสองอนุสติทางหลายหายไปนี่ถ้าภาวนาเฉยๆถ้าจับเป็นภาพนิมิตสมมุติว่าจับภาพพระพุทธรูปนี่เป็นกสินถ้าจับภาพพระพุทธรูปควบกับลมให้ใจเขาออกเป็นกสินกสินสามารถทรงได้ทิ้งฌานสี่อนาปานุสติก็สามารถทรงได้ทิ้งฌานสี่ ที่ต้องควบอนาปานสติด้วยก็เพื่อกันความฟุ้งซ่านของจิตท่านบอกท่านอาจจะตอบว่ารู้แล้วว่าพุทธานสติจับได้ง่ายถ้าทำมานุสติล่ะทำมานุสตินี่ท่านจับภาพแทนเป็นดอกมะลิแก้วเพราะว่าเห็นพุทธานุสติด้วย ล้วจับภาพตั้งภาพขึ้นมาเหมือนก็บดอกมะลิแก้วที่ไหลแพรวๆออกมาจากพระโอษพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้จัดว่าเป็นอ่าเป็นธรรมานุสติแต่ต้องมีกำลังใจเข้มข้นนะได้ต่อไปสำหรับสังขารุุสตินี่ก็ม,ายายาม่อย่างจับภาพประสงค์เป็นอารมณ์ มาศีลานุสตินี่ก็นึกถึงศีลแต่ว่าจิตยืนอยู่ที่พุทธานุสติกรรมฐานในจากคานุสตินั้นเราจับได้ไหมายก็อเอาภาพของทานการบริจาคที่เราให้เป็นภาพแทนขัวกวกานาปานุสติกรรมฐานสำหรับเทวตานุสติกรรมฐานนึกถึงภาพเทวดาตามภาพเขียงก็ได้รูปใดรูปหนึ่งไปอนุสติ สำหรับมรณานุสติจะนึกจับเอาภาพคนตายคนใดคนหนึ่งเข้ามาตั้งควบกับลมให้ใจเข้าออกและก็สำหรับอุปสมานุสติกรรมฐานเราไม่มีภาพจับถ้าเราจะจับภาพพระพุทธรูปแทนคนได้ว่าท่านที่เข้าถึงพระนิพพานองค์แรกคือพระพุทธเจ้าก็จะจับภาพพระพุทธเจ้าแทนแต่พิจารณาภาวนาไปในด้านเป็นด้านด้านของนิพพานคือว่านิพพานนังและนิพพาน,นสุขขัง อย่างนี้ได้ทั้งหมดหีนสรุปให้ฟังว่าถ้าฉลาดในการปฏิบัติด้ถึงทานชาญสีนั้นมันถึงได้ทุกอย่างในเขอได้โปรดทราบว่าอตมาไม่ได้หาว่าใครเขาโง่นะถือว่าทุกท่านฉลาดด้วยกันหมดเนอเป็นอันว่า <c oughs> เมื่อเราเข้าใจวิธีการที่จะทำอนุสติทั้งสิบราการเข้าถึงชาญสีแล้ว หากว่าท่านจะถามว่าจะใช้อนุสติทั้งหมดนี้ฝึกในด้านเตวิโชชละพิญโยปฏิสัมพิทัปโตได้ไหมก็ต้องขอตอบว่าจะฝึกได้แต่เฉพาะเตวิโชกับปฏิสัมพิทัปโตเท่านั้นจะเอาเป็นชละ,ะจะเอาเป็นชละพิญโยนี่ไม่ได้เพราะว่าชละพิญโยนี่มีวิธีการฝึกยากมาก ต้องใช้กระสินทั้งสิบรายการเขาฝึกควบกันและชำนาญในชายของก็สินทั้งหมดอย่างนี้จึงจะสามารถฝึกให้เข้าถึงจุดได้แต่ถ้าหากว่าท่านจะใช้ในด้านทตวีโชว์หรือสปิสาิสัมพิทัปปะโตอันนี้ทำได้ถ้าจะาถามว่าทำยังไงก็บอกแล้วนี่สำหรับ เตวิโชเข้ด้านทิพยคุญ,ญานในเวลาที่ฝึกที่แนะนำมาในพุทธานุสติกรมมฐานสามารถทำได้แบบสบายหากว่าจะใช้เป็นรปริสัมมิทัปโตก็เอากระสินกองนั้นแหละคือภาพพระพุทธรูปก็ดีภาพประสงค์ก็ดีที่เราสามารถทรงได้ถึงฌานสี่เป็นกระสินจับภาพกระสินแล้วเพิ่กระสินทิ้งไป จับอัรูเข้ามาแทนคืออากาสารนัญจายตนะพิจารณาอากาศวิญญาณัญจายตนะวิจารณาวิญญาณอากินัญญายตนะพิจารณาเห็นว่าว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือในว่าสัญญานาสัญญายตนะพิจารณาทำคนไม่มีสัญญาคือความจําทําเหมือนไม่มีความจําอันนี้ถ้าจะฝึกก็ไปดูในสมาบัิแปด รือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัต8ิ8ปดอธิบายไว้ถึงปฏิสัมพิทาญาณอันนี้เราทําได้ที่ต้องมาสรุปให้ฟังก็เพื่อเป็นการป้องกันความสงสัยข้บรรดาตานพุทธศาส,สนิกชนทั้งหลายว่าบาังเอิญถ้าเราจะต้องการวิชาสามขึ้นมาบ้างต้องการในพิญญาหขึ้นมาบ้างต้องการปฏิสัมพิทาญาณขึ้นมาบ้างจะใช้อนุสติทําได้ไหม เพราะว่าวิชาดังสามรายการนี้พระพุทธโกศาจารย์ท่านรจนาตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขพได้โปรดอย่าลืมนะอย่าลืมว่าแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงสงเคราะห์เราไว้ในด้านกาสินสิบรายการ ว่าจะใช้เป็นสุขวิปัสสโกก็ได้เตวิชโชก,ก็ได้ฉละพิญโญก็ได้ปริสัมภะทัประตรก็ได้ตอนนี้หากว่าเราจะใช้เฉพาะอนุสติหรืออย่างอื่นนั่นเป็นใช้ฉะละพิญโญไม่ได้เพราะเราขาดอารมณ์ที่ทำให้เกิดฤทธิ์ทุกอย่างแต่ว่าจะใช้ในด้านสุขวิปัสสโกได้ในในใน,ในอนุสติสิบเตวิชโชได้ ไปสัมผัทัวิทัพประตได้ <c oughs> <c oughs> มากร็รวบรวมกำลังกันอีกทีหนึ่งเรามาสรุปกันว่าในอนุสติทั้งสิบรายการนี้จำเป็นไหมว่าที่ต้องใช้ทั้งหมดให้เข้าถึงพระนิพพานก็ขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นมันอยู่ที่กำลังใจของท่านแต่หากว่าท่าน ต้องการอน,อนุสติทั้งสิบรายการนี้ครบถ้วนมันก็จําเป็นแต่หากว่าท่านไม่ใช้อนุสติทั้งสิบรายการครบถ้วนจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งและควบกับวิปัสนาญาณท่านก็ถึงนิพพานได้แต่ว่าส่วนสําคัญที่สุดนอนุสติทั้งสิบรายการนี้จะขอแนะว้ก่อนว่าจงอย่าทิ้งอนาปานุสติกรรมฐานเป็นอันขาด หรือว่าในกรรมาฐาน40ทั้งหมดท่านย่าทิ้งอนาปานุสติกรรมาฐานไม่ได้เลยแต่ก็ว่าบังเอิญชานาปานุสติกรรมาฐานและกรรมาฐานกองอื่นทั้งหมดที่ท่านปฏิบัตินั้นจะไม่มีอะไรเป็นผลทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของท่านท่านอย่าลืมว่ามันจะไม่คลายอาการพุ่งสั่น อาณาปานุสติกรมฐานนี่เป็นกรรมฐานที่ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านแก่สำหรับของทุกๆท่านในเมื่ออาการตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านประมีได้แล้วเราก็ทำอะไรทุกอย่างได้ถ้าจะถามว่าการฝึกฤทธิ์ในด้านกัรศิลิบพระพุทธโคสา,ารยาไม่ได้บอกไว้เลยว่าต้องใช้อานาปานุสติกรมฐาน อันนี้แต่มาก็จยขอตอบว่าถ้ากําลังใจของท่านเข้มแข็งไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตถ้าไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตท่านก็สามารถจะใช้กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาประครับประครองคือว่านายกสินอย่างใดหนึ่งตั้งอารมณ์ได้ทันทีแต่ว่าท่านมั่นใจไหมละ่ะ มั่นใจไหมว่าอารมณ์จิตของท่านไม่โุ้งสา่านอย่างสมมติว่าท่านจะจับปทวีกสินเอาเท่าปฐวีอย่างเดียวจิตของท่านจะไม่นึกถึงอย่างอื่นท่านสามารถทําได้ไหมถ้าหากว่าท่านยังไม่เป็นผู้ทรงฌานเพียงใดท่านทําไม่ได้แต่ถ้าผู้ทรงฌานละ่ะเขาจะทิ้งอนนาปานุสติกมาานไหม ก็ต้องตอว่าไม่ว่าผู้ทรงฌานคนใดทั้งหมดที่บอกว่าสามารถทรงฌานจริงท่านผู้นั้นก็ไม่สามารถเที่ะที่อนนาปานุสติกรมมฐานได้ถ้าที่งอนนาปานุสติกรรมฐานเสร็จแล้วไม่มีผลแล้วก็ตาหากว่าท่านจะมาถามท่านจะถามว่าทำไมท่านที่เข้าฌานในกรสินสิบ โดยใช้พิญญาสมาบัติพิ้นให้ชั่วขณะจิตเดียวสามารถทําได้เลยก็ต้องขอตอบว่านั่นเขาพร้อมแล้วเป็นผู้จำนานแล้วพอเริ่มปั๊บจิตจับอารมณ์ทุกอย่างมันเข้าพร้อมกันก็ดังนี้ก็เหมือนกับที่ท่านเรียนหนังสือใหม่ๆเริ่มเรียนใหม่ๆแค่ตัวกอตัวเดียวนี้ท่านไม่สามารถจะทำได้ คือไม่ไม,ไม่ไม่สามารถจะเขียนตัวกอให้มันเป็นตัวกอขึ้นมาได้แต่ถ้าหากว่าท่านเรียนเสียจนเกิดความชำนาญผ่านชั้นมัธยมมาแล้วถึงขั้นอุดมรวมกว่าว่าเรียนจบหมดเวลานี้ท่านจะเขียนอะไรล่ะถ้อยคำจะเขียนว่ายัางไงท่านไม่ต้องไปนึกถึงตัวสะกดตัวกรันตัวการท่งตัวว่าสอนชั้นแบบไหน จยเขียนอย่างไงก็ได้ตามอธัธยาศัยทุกขณะเป็นอนุนว่าท่านสามารถจะทำได้ตามอธัธยาศัยจะเขียนได้เขียนอะไรก็ได้เขียนภาษาไทยเขียนภาษาฝรัง่งเขียนอะไรก็ได้ถ้าท่านเรียนครองแล้วข้อนี้มีอุปมาชั้นใด แม้ท่านที่ทรงฌานจริงๆท่านสามารถจะรวบรวมรวบรวมกําลังใจของท่านได้ภายในไม่ถึงมินาทีพอคิดว่าเวลานี้เราจะทรงฌานขั้นไหนแล้วก็ทําขั้นนั้นได้ทันทีถ้าถามถ้าจะถามว่าอนาปานุสติใช่ตรงไหนบอกใช่พร้อมกันพอนนึ้นมาปั๊บก็จับได้เลยต้องทรงอนาปานุสติด้วย <c oughs> เป็นอันว่านาปานุสติกรรมฐานนี้ต้องควบคู่กันกับกรรมฐานอีกสามที่เก้าอย่างทั้งหมดมีในตอนหนึ่งองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสกับภาษารีบุตรหรือพระอนุนอาจจะพลาดไปนิดหนึ่งอาจจะเป็นพระอนุนว่าอน,นันทาดูก่อนอน,นุนแต่าคตเองก็เป็นผู้มากไปด้านนาปานุสตินี่ท่านนันหลายที่มีความหลง คิดว่าสมถากรรมฐานไม่มีความหมายนี่เคยได้ยินบ่อยๆเพราะการเจริญสมถากรรมฐานเนี่ยไม่ใช่เป็นทางบรรลุมรรคผลมีวิปัสสนาญาณเท่านั้นที่จะบรรลุมรรคผลอเน,นี้ยตาม,มาไม่ปฏิเสธข้อนี้ท่านเข้าใจถูกแต่แล้วแต่ละท่านก็บอกว่าสำหรับสมถกรรมฐานไม่ขอปฏิบัติเพราะไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผล ต้องการวิปัสสนาญาณอย่างเดียวพอฟังเข้าอย่างนี้เลยเสียวคิดว่าเป็นไปไม่ได้ <c oughs> ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ทั้งนี้เพราะอไรก็เพราะว่าถ้าท่านไม่มีสมถกรรมฐานอยู่แล้ววิปัสสนากรรมฐานจะไปยืนอยู่กับอะไร หากว่าท่านจะมาแก้บอกว่าเวลาพิจารณากับติวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้เอากรรมฐานสี่สิบอย่างใดอย่างหนึ่งไปครบเลยหรือว่าไม่ได้ได้ใช้มาหาติปาฐานอย่างใดอย่างหนึ่งไปครบเลยใช้แต่อริยสัจสี่หรือว่าใช้แต่ขันห้าใช้แต่วิปัสสนา,านยางเก้าก็ยะต้องขอถามนิดหนึง่ง ว่าอารมณ์กำลังใจของท่านที่กำลังควบคุมอารมณ์ควบคุมอารมณ์อยู่ให้เป็นสมาธิในขณะนั้นเป็นอารมณ์ใจการควบคุมนั้นเป็นอารมณ์ของอะไรว่อการทรงตัวอารมณ์ใจให้เป็นสมาธินั้นเป็นสมถภาวนาอย่าลืมนะ ขณะใดที่จิตของท่านยังพิจารณาในขันห้าก็ดีพิจารณาในอริยสัจสี่ก็ดีพิจารณาในวิปัสสนาญาณก้าก็ดีจิตที่ยังทรงตัวอยู่นั้นคือคุมจิตของท่านคืออารมณ์เดิมไม่จิตมันกระสับกระส่ายมันอยู่ในขอบเขตของอารมณ์จิตที่ต้องการจะคิดอารมณ์ที่ควบคุมจิตตัวนั้นเป็นสมถะ อารมณ์คิดคือใช้ปัญญาใข้ควรเป็นตัววิปัสนานี่ขอบัรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยทนหนาจงอย่าเข้าใจผิดในเรื่องนี้เนี่ยแต่มาไม่ได้บรรนามใครแต่หว่าท่านนักฝึกปฏิบัติกรรมฐานหลายท่านด้วยกันมาปรารถให้ฟังเมื่อเวลานี้บางท่านเป็นที่น่าเสียดายคราวหนึ่งนั่งไปในรถไฟ ขึ้นรถไฟจากสถานีตาล่ลีจะไปอุตรดิตมีท่านผู้หนึ่งเป็นผู้มีอายุแล้วมันนั่งคุยเรื่องกรรมฐานท่านถามว่าท่านเคยเจริญกรรมฐานบ้างไหมที่แรกท่านถามบรรษา,า,าก่อนว่าท่านบทมาแล้วกี่รรษา,าก็ตอบท่านบอกว่าสี่สิบภรษาเสร็จท่านถามว่าเคยเจริญพระกรรมฐานบ้างไหม เลยตอบท่านบอกว่าเคยเจริญบ้างแต่ก็ไม่มากไม่มายทำบ้างเล็กๆในน้อยพอทำพอใจสบายท่านถามว่าใจสบายมากไหมก็บอกก็สบายพอสมควรไม่มากเพราะยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าคือยังไม่ได้เป็นพระอริยะขั้นสูงสุดคือไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็จะมาตีความหมายนะว่าการพูดอย่างนี้ก็เป็นอรหันต์แล้วสิ <c oughs> ยังไม่ใช่หมายความว่าอะไรทั้งหมดคือบอกก็ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็หมายความว่าไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านี่จะได้สบายที่สุดพระอรหรันต์ธรรมดาท่านก็สบายสบายเรื่องขันห้าแต่สิ่งที่ไม่สบายมีอยู่นิดหนึ่งที่ว่าตั้งใจจะสงเคราะห์บรรดาท่านพุทธบริษัท อยากจะรู้อารมณ์ว่าบรรดาท่านผู้บริษัทคนใดจะเข้ามึกมักผลได้ด้วยกิริยาอย่างใดอันนี้พระอาาริยเจ้าธรรมดาทําไม่ได้อย่างพระมหารกระศบเคยคิดจะสนองคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจจะช่วยดึงได้ตอนเช้ามืดลุกขึ้นพิจารณาอาการของบรรดาสัตว์โลกว่าใครหนอจะได้บรรลุมักผลบ้างโดยทําอะไร ทำไปแล้วกเกิดความลำบากใจองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศั์สันดาจึงทรงเตือนบอกว่าไม่เป็นเรื่องละอ,อาการอย่างนั้นไม่สมควรอย่าทำเลยกระสบมันไปมีสัยของพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นภาษาวกทำไม่ได้นี่เป็นอันว่าพระหาราัน่งหลายก็ยังสบายไม่ถึงที่สุดแล่พระอรหันต์หลายก็ยังมีอารมณ์เผลอที่ไม่เผลอก็คือเรื่องของขันห้า เรื่องเขาสังขารูปเปรขายยานนี่พระอาหารหันตั้งหลายไม่เผลอแต่เผลอเรื่องอื่นมีเผลออย่างท่านพระมหารกศพก็ยังถูกเทวดาต้มบำเพ็ญกุศลอยู่เสมอท่านปรารถนาจะสงเคราะห์คนจนแต่ว่าเทวดาบางท่านท่านก็คิดว่าท่านเป็นแค่เทวดาท่านยังไม่เช่บพรมหรือว่าเป็นเทวดาเหมือนกันแต่บุญของเทวดาย่อมไม่สม่ำเสมอกัน เทวดาย่อมมีบุญเข้าพิจารณาบุญได้การพิจารณาคือเพ่งกันในแสงสีคือความสว่างบางความสว่างของตนแต่ได้ว่าในเมื่อความสว่างของตัวไม่เท่าเขาก็สแสดงว,ว่ามีบุญญาธิการน้อยกว่าเขามีอนุภาพน้อยกว่าเขาเมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านก็เกิดความร้อนใจเวลาที่พระมหาหกระสบออกจากนิโรทัสมาบัติท่านก็แปลงเป็นคนเป็นคนจนท่านมหาหกระสบก็คิดว่าเป็นคนจนจริงจิงไปโปรดไปให้ท่านใส่บาตรเมื่อเวลาใส่บาตรลงไปแล้วจึงได้ทราบว่าท่านผู้นี้เป็นเทวดาแต่พระมหาหกระสบก็ตอบว่าท่านก็บอกว่าท่านเป็นเทวดาแต่ท่านก็โจนเหมือนกัน เพราะว่าบริวารของท่านที่ไปเกิดใหม่มีรัศมีกายผ่องสผ่อใสมากกว่าท่านท่านก็ต้องถือว่าท่านเป็นเทวดาที่จนกว่าบริวารของท่านต้องทําบุญเพิ่มเติมนี่เป็นอันว่าท่านที่เป็นเทวดาก็ถือว่าจนพระมหาระสบทึ่เป็นพระอรหันต์ปฏิสัมพินธาย,ยางก็ยังเผลอเสมหรับอัตมาที่ตอบท่านผู้นั้นไปก็เพราะว่ายังไม่มีดีอะไรเลย <c oughs> คือพิจารณาแล้วในตัวหาอะไรดีไม่ได้ <c oughs> มันยังมีความเหนื่อยมันยังมีความหิวยังมีความร้อนยังมีความกระหายที่สบายใจบ้างพระขมใจคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเท่านั้นความรู้สึกยังมีท่านก็นเลยบอกว่าผมเคยเจริญสมาธสามารถทำใจให้ไม่รู้สึกลมให้ใจเขาออกได้ทรงฌานได้แบบสบายสบาย แต่ต่อมาเห็นว่าสมถภาวนาไม่ใช่วิสัยที่จะบรรลุมรรคผลจึงได้เที่ยงเสียเวลานี้ไม่เอาจเจริญแต่วิปัสนาอย่างอย่างเดียวนี่เป็นความเห็นที่พลาดไปแต่ท่านคงนั้นอคนนั้นนไม่เสียหายแต่เป็นความเห็นพลาดไปท้าแนะนําคนอื่นแบบนั้นจะเป็นการเกิดให้ทําให้เกิดความเข้าใจผิดยิงถามทั้นว่าเวลาพิจารณาวิปัสนาญาณ อารมณ์ใจมันคุมโตอยู่ได้ไหมท่านบอกว่าได้แบบสบายๆทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านใช้สมถะภ,ภาวนาจนชินจึงถามนั้นว่าอารมณ์ที่คุมใจท่านอยู่ให้สามารถพิจารณาวิปัสนาญาณได้อันนี้ท่านหมายว่าตัวนั้นเป็นอะไรเป็นสมถะหรือภาวนาท่านนิ่ง ก็เลยตอบแทนว่าตัวที่คุมอารมณ์อยู่ให้อารมณ์ที่พิจารณาวิปัสนาญาณไม่แยกตัวไปไหนรวบรวมกําลังใจได้เป็นขอบเขตอันนั้นแหละเป็นสมถะสมถะท่านยังมีอยู่ท่านกลับหันมาถามมารู้เลยบอกว่ารู้ท่านถามว่ารู้ได้ยังไงเพราเขาบอกว่าเคยทำว่าอาการอย่างนี้เคยปรากฏมาแล้วท่านก็เลยนิ่งแนวต่อไปท่านก็ให้คุยเรื่องวิปัสนาญาณ ก็ไม่ได้คุยอะไรมากคุยก็แต่เพียงเล็กน้อยว่าถ้าเราไม่สนใจกันหน้าเส็แล้วมันก็จบกัน่ันหันมามองดูหน้าว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็เป็นพระอรหันต์ก็เลยตอบท่านบอกไม่ใช่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าอย่างนั้นสําหรับอาตมานี่ยังเป็นพระปุถุชนคนธรรมดายังกินข้าวอยู่ยังถ่ายอุจจาระยังปัสสาวะอยู่ยังไม่กล้าพยากรณ์ ว่าอาตมาเป็นสาวกขออองสมเด็จพระบรมโคด้านอราหันต์อรับันดาท่านพุทธบ,บริษัททุกท่านการสรุปกันเพื่อมีความรู้เล็กๆในน้อยด้านในด้านอนุสติกรรมฐานวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้นักศึกษาทุกท่านสวัสดี